นี่เป็นวิธีการนำแพทเทิร์นกระดาษเข้าสู่โปรแกรมแบบดิจิตอลนะครับก็คือกระดานดิจิทัลเราก็วางแพทเทิร์นกระดาษเนี่ยแปะติดบนกระดานเสร็จแล้วก็เอาเครื่องดิจิเนี่ยดิจิเข้าไปทีละจุดทีละจุดตามเข็มนาฬิกาก็คือการนำเข้าแพทเทิร์นข้อมูลเข้าแบบดิจิตอลยีงนี้เราก็ต้องวางตามเกณฑ์ผ้าแล้วก็ วนตามเข็มนาฬิกานี่คือวิธีแรกของการานำแพทเทิร์นเข้าสู่โปรแกรมส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถสร้างแพทเทิร์นใหม่เข้าในโปรแกรมคอมได้เลย นี้วิธีการสร้างพิร์เนี่คุณสมบัติก็คือลดข้อผิดพลาดในขั้นตอนการออกแบบและประมวลผลระหว่างการออกแบบพิร์นลดขั้นตอนการและพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะต,ต้องใช้พื้นที่และขั้นตอนที่ยุ่งยากในการจัดเก็บให้มารวมจัดเก็บในรูปแบบของไฟล์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ต่างๆโดยสามารถนําข้อมูลที่จัดเก็บไว้ไปตรวจสอบแก้ไขหรือนํากลับมาใช้ใหม่ได้โดยสะดวกรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการพัฒนาโปรแกรมแก้ปัญหาในขั้นตอนการผลิตอื่นๆมารวมไว้อยู่ในโปรแกรมเช่นเดียวกันเช่นโปรแกรมขยายไซส์หรือคำนวณวัตถุดิบการวางแบบตัดเพื่อลดขั้นตอนการทำงานหรือเพื่อช่วยลดต้นทุนการใช้วัสดุในการผลิตส่วนโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเนี่ยทำงานอย่างไรโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นทำงานได้โดยการรับคำสั่งงานโดยตรงจากนักออกแบบแพทเทิร์น เรียกเครื่องมืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์พื้นฐานเช่นเมาส์คีย์บอร์ดเพื่อใช้งานโปรแกรมโดยเลือกไปที่ชุดคำสั่งต่างๆที่บรรจุไว้ในโปรแกรมและโปรแกรมจะทำการประมวลผลตามคุณสมบัติของชุดคำสั่งแสดงผลขึ้นบนหน้าจอตามที่ผู้ออกแบบต้องการของผู้ใช้โปรแกรมที่นี้พื้นฐานของออผู้ที่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ต้องมีทักษะคอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐาน หรือมีพื้นฐานการออกแบบแพทเทิร์นเสื้อผ้าพื้นฐานโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นและเกตไซต์อัตโนมัติสามารถใช้สร้างและเกตไซส์แพทเทิร์นได้ทุกชนิดโปรแกรมเป็นภาษาไทยสามารถสลับสวิตภาษาได้มีความทันสมัยใช้งานง่ายเหมาะอย่างยิ่งกับงานเสื้อผ้าสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุตสาหกรรมหรือเทเลอร์ประหยัดเวลาได้ผลงานในเวลา อัลรูดเร็วซึ่งสามารถเก็บเทนแบบไว้ได้ไม่จำกัดปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งในระดับมหาลัยและบริษัทเอกชนมีเครื่องมือมากมายที่ช่วยในการสร้างเทิร์นเช่นการสร้างเพิร์นจากการแก้ไขสัดส่วนสร้างจากตารางสูตรที่ใช้ที่โปรแกรมมีให้สร้างจากเพิร์นต้นแบบหรือสร้างจากเครื่องมือเส้นอัจฉริยะการสร้างเพิร์นจากเครื่องมือเพื่อให้ตรงความ ตามความต้องการของช่างแพทเทิร์นที่มีความต้องการหลากหลายวิธีในการสร้างแพทเทิร์นตามความถนัดของแต่ละท่านมีรูปแบบเส้นโคง้งอัจฉริยะหลากหลายแบบให้เรียกใช้เพียงแค่กำหนดจุดสามจุดท่านันนโปรแกรมจะสร้างเส้นโค้งให้อัตโนมัติและสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขได้อย่างอิสระมีเครื่องมือการสร้างตะเข็บมุมของแพทเทิร์นต่างๆลายลูกไม้และกำหนดการยืดหดของผ้าแต่ละชนิด มีเครื่องมือการวัดสเปคหลายแบบและโปรแกรมจะทําการเก็บข้อมูลลงตารางสเปคเพื่อใช้ในการอ้างอิงต่อไปมีเครื่องมือในการเปรียบเทียบระหว่างแพทเทิร์นสชิ้นเพื่อปรับแก้ไขได้อย่างอิสระมีมาตรฐานในการต่อพ่วงกับอุปกรณ์ที่ใช้การนําเข้าแพทเทิร์นก็คือกระดานดิจิตไทยนี่คือโปรแกรมฟิ t t i n g นะครับโปรแกรมสร้างแบบเข้ารูป ได้รับการพูดถึงอย่างสม่ำเสมอจากกลุ่มผู้ใช้งานท่านเพียงสร้างแพทเทิร์นต้นแบบเพียงแบบเดียวจากนั้นก็ใช้คำสั่งในโปรแกรมนี้เชื่อมโยงส่วนต่างๆของแพทเทิร์นเข้าด้วยกันพร้อมการสร้างสูตรคำนวณเมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ท่านก็เพียงใส่ตัวเลขของขนาดสัดส่วนที่ท่านต้องการตัวโปรแกรมจะทำการสร้างแพทเทิร์นใหม่ให้อัตโนมัติประหยัดเวลาและพลังงานโปรแกรมสร้างแบบเข้ารูปนี้เหมาะมากสำหรับผู้ผลิตชุดยูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบต่างๆ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็น 3D Fitting เป็นที่นิยมในหมู่นักออกแบบและผู้ผลิตในระด,ดับสากลท่านสามารถเห็นผลงานสำเร็จรูปได้ทันทีหลังจากขบวนการออกแบบสิ้นสุดลงแบบเสื้อผ้าดูได้อย่างเสมือนจริงท่านสามารถหมุนหุ่นได้360องศาเพื่อสังเกตและสำรวจดูความเรียบร้อยหรือดูส่วนที่ต้องการแก้ไขและที่สำคัญที่สุดก็คือท่านจะประหยัดเวลาและเงินอันมีคุณค่าของท่านได้อย่างมาก ในขณะเดียวกันท่านก็จะได้เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของท่านโดยการตัดสินใจใช้ 3D ในวันนี้ตัวนี้เป็นตัวต่อยอดจาก 3D นะครับก็คือนำเสื้อผ้าที่ฟิตติ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเดินแฟชั่นโชว์แทนที่จะจ้างนางแบบเดินเนี่ยเราก็ใช้หุ่นโมเดล 3D เนี่ยซึ่งเรา Import เข้ามาเนี่ยก็คือเดินแบบพรีเซนตงานอ่าก็คือแฟชั่นโชว์ให้ลูกค้าดู ตัวนี้เป็นสำหรับพรีเซนต์ครับผมหลังจากเราฟิตติ้งเดินเซนเชอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบของเราโอเคก็มาสู่ขั้นตอนการเกรดดิ้งต่อไปหรือการขยายไซส์ SML XL หรือจะเอาเป็น10ไซส์20ไซส์ก็แล้วแต่โปรแกรมเกรดดิ้งมีเครื่องมือช่วยในการย่อขยายไซส์แบบสมบูรณ์และสะดวกในการย่อขยายไซส์เช่นการย่อขยายไซส์แบบอัตโนมัติ การย่อขยายไซส์ตามไซส์สเปคการย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนเท่ากันหรือการย่อขยายไซส์แบบสัดส่วนไม่เท่ากันการคัดลอกค่าเกตการขยายไซส์โดยตรงหลังจากการนำปุ่มเข้าระบบหรือนำจากดิจิทัลเข้ามาแล้วก็นำมาเกรดต่อมีเครื่องมือคัดลอกค่าเกตไปยังตำแหน่งอื่นๆที่ต้องการซึ่งทำให้การย่อขยายไซส์ง่ายและสะดวกขึ้น และสามารถที่จะยกย้ายข้อมูลจากแพทเทิร์นต้นแบบไปยังแพทเทิร์นชนินอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างอัตโนมัติมีระบบการตรวจสอบค่าเกตอัจฉริยะโดยระบบจะแสดงข้อมูลบนหน้าจอทันทีอย่างอัตโนมัติไม่ว่าแบบเสื้อผ้าหรือแพทเทิร์นของท่านจะซับซ้อนเพียงใดโปรแกรมเกรดไซ ทางพัฒน์สามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้โดยการใช้เครื่องมือที่ใช้งานอย่างง่ายขั้นตอนการทำงานที่สะดวกและการสนับสนุนจากทีมงานช่างและผู้ฝึกอบรมซึ่งมากด้วยประสบการณ์เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเงินลงทุนของท่านโปรแกรมวางมาร์กหลังจากที่เราเก็บไซส์เรียบร้อยแล้วเราก็จะดึงไซส์ทั้งหมด x m l x l ทุกไซส์แล้วก็คำนวณงานออเดอร์ของเราเพื่อจะมา,าวางมาร์ เราก็สู่เขา้าเข้าสู่โปรแกรมวังมาร์คเมื่อพูดถึงโปรแกรมวังมาร์คเราเป็นตัวเลือกในอันดับต้นๆของโปรแกรมที่ชันฉลาดที่ท่านต้องเลือกใช้เราทิศความรู้กับเวลาเพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาโปรแกรมที่เยี่ยมยอดใช้การคิดคำนวณและขั้นตอนการทำงานที่ใช้ตรรก,กะอย่างง่ายแต่เปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้มาใช้ในการเขียนโปรแกรมวังมาร์คเพื่อท่านได้เป็นเจ้าของท่านจะได้รับผลกําไรทันทีจะมีการ ตั้งวางแบบอตัตโนมัติก็คือเครื่องมันจะวางคำนวณผ้าให้เสร็จเลยแล้วก็คำนวณต้นทุนว่าต่อตัวเนี่ยใช้ผ้ากี่เมตรแล้วก็ผ้าทั้งหมดเนี่ยใช้กี่หลาเวลาเราสั่งโรงงานผ้าก็สั่งตามจำนวนที่โปรแกรมคำนวณออกมาได้เลยจะทำให้ประหยัดเวลาและคำนวณได้อย่างแม่นยำหรือจะวางมือเองทีละชิ้นก็ได้ ถ้างานมีการบิดชิ้นหมุนชิ้นเราก็ดึงมาวางทีละชิ้นก็คือให้เครื่องตั้งวางอัตโนมัติก่อนเสร็จแล้วเราก็มาวางมือเองสามารถจะหยิบชิ้นงานมาจัดเรียงเองตามที่ต้องการได้ต่อไปก็คือสั่งพอดงานนี่ก็คือเครื่องวาดแบบชนิดปกากกาหรือเครื่องตัดสติกเกอร์ทั่ตว,วไปที่ท่านหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไป ความกว้างก็คือแล้วแต่หน้าภาคของท่านที่ใช้อาจจะ48นิ้ว62นิ้วก็แล้วแต่ข้อดีของเครื่องว่าชนทีปากกาเนี่ยจะดีกว่าอิงเจก็คือว่าปากกาเราก็ใช้เป็นปากกาลูกเล่นส่ยปากกาลูกเล่นเนี่ยเสียบเข้าไปได้ถ้าอิงเจเนี่ยก็คือถ้าเราไม่ได้พิมพ์หัวมันจะตันแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในเกี่ยวกับหมึกพิมพ์ เครื่องวาดเพชรเทิมันก็จะวาดตามที่โปรแกรมวางเวชรเราวางอัตโนมัติแล้วก็วาดออกมาเพื่อจะขึ้นโต๊ะตัดต่อไปสามารถลดค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์สิ้นเปลียงเพราะรองรับการใช้ปากกาได้หลายรูปแบบเช่นปากกาหัวหมึกธรรมดาเครื่องวาดหลายเส้นทำงานโดยอาศัย ปากกาเนี่ยลากเส้นในแนวแกน x แกน y บนกระดาษเช่นเดียวกับการเขียนด้วยปากกาหรือดินสอโดยพัตเตอร์จะรับสัญญาณจากเครื่งอง p c ซ o คอมเพื่อใช้ควบคุมการเลื่อนปากกาไปบนกระดาษนี่ก็เป็นเครื่องวาดพเติร์หรือเครื่องตัดสิเกอ,อีกชนิดหนึ่งมีหลายแบบหลายยี่ห้อมีทั้งของจีนของญี่ปุ่นแล้วแต่ท่านจะสะดวกในการหาซื้อ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากก็คือต่อสาย usb เข้ากับเครื่อง pc เสร็จแล้วก็พอดงานเหมือนเครื่องปรินเตอร์เล็กธรรมดาเครื่องมันก็จะวาดแพทเทิร์นออกมาตามแบบในโปรแกรมเกระดาษเราก็จะใช้กระดาษในการวาดมากปกติก็คือเป็นกระดาษโลตีหรือกระดาษม้วนสีขาวก็ได้แล้วแต่ขั้นตอนนี้เราก็ปูผ้าตามปกติที่เราเคยปูผ้า จ้ก,กี่ชั้นก็แล้วแต่เรา5 0ชั้นร้อยชั้นก็เหมือนเวลาตัดมาร์กมือธรรมดาเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษที่ทำจากโปรแกรมขอบเนี่ยมาวางบนชั้นปูปลาแล้วก็แมตติดไม่ให้มันกระเพื่อมขึ้นเสร็จแล้วเราก็เอาเลื่อยไฟฟ้าตัดแทนที่เราจะเอากระดาษเป็นกระดาษแข็งมาวางมือตามปกติเราก็ ใช้กระดาษที่วางจากโปรแกรมคอมเนี่ยมาวางบนชั้นปูผ้าเลยแล้วก็ตัดมันก็จะทําให้สะดวกรวดเร็วขึ้นเนีย่ยนี่คืองานที่ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วส่วนนี้ก็เป็นอีกรงงานหนึ่งที่เอ่อกลังตัดผ้าอยู่ยก็เหมือนกันวิธีการเดียวกันก็คือเอากระดาษที่วาดจากเครื่องพอดเนี่ยเอาวางบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วก็ใช้เครื่องตัดผ้าเนี่ยตัดตามแพทเทิร์นที่โปรแกรมวาด